เพื่อนๆรู้ไหมถึงแม้ว่า เอฟ วัน จะให้แต่ละทีมสร้างรถกันเอง แต่ก็ไม่ใช่ทุกทีมที่จะมีโรงงานผลิตเครื่องยนต์ และก็มีหลายทีมที่ใช้เครื่องยนต์เดียวกัน ทีมไหนใช้เครื่องอะไรบ้าง วันนี้เราจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเราจะแบ่งทีมออกเป็น สอง แบบ ได้แก่ทีมโรงงาน คือทีมที่มีผู้ผลิตเครื่องยนต์สนับสนุนโดยตรง กับทีมลูกค้า คือทีมที่ซื้อเครื่องยนต์มาจากผู้ผลิต ปัจจุบันมีทีมโรงงานอยู่ สี่ ทีมคือ หนึ่ง Ferrari เป็นทีมโรงงานเดียวที่ผลิตเครื่องยนต์และเข้าแข่งขัน เอฟ วัน มาตลอดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน เครื่องยนต์ของ Ferrari ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ที่ดีที่สุด มีทีมลูกค้าที่ซื้อเครื่องจาก Ferrari อยู่ สอง ทีมคือ Kick Sauber ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด และ Haas ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สอง Mercedes เคยเป็นทีมโรงงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากนั้นก็ออกจาก เอฟ วัน ไป และได้กลับมาผลิตเครื่องยนต์ให้ทีม Sauber ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และทีม McLaren ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เรื่อยมา จนเมื่อปี สองพันสิบ Mercedes ได้กลับมาทำทีม เอฟ วัน ของตัวเองอีกครั้ง โดยการเข้าซื้อทีม Brawn จี พี และใช้เครื่องของตัวเองแข่งมาตลอด ปัจจุบันมีทีมลูกค้าอยู่ สาม ทีมคือ McLaren Williams และ Aston Martin สาม Red Bull จากเดิมเป็นทีมลูกค้าตั้งแต่เข้ามาใน เอฟ วัน เมื่อปี สองพันห้า และได้กลายเป็นทีมโรงงานในภายหลัง โดยมีการใช้เครื่องยนต์มาหลายยี่ห้อ ตั้งแต่ Cosworth Ferrari Renault และ Honda จนเมื่อ Honda ได้ประกาศว่าจะเลิกผลิตเครื่องยนต์หลังจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมเลยประกาศตั้งบริษัทเพื่อพัฒนาเครื่องยนต์เป็นของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่า Red Bull Powertrains ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยจะให้ Honda ผลิตจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และจะทำเครื่องยนต์เองเต็มตัวโดยร่วมมือกันกับ Ford ในปี สองพันยี่สิบหก ทีมที่ใช้เครื่องยนต์เดียวกันกับ Red Bull ก็คือ Visa Cash App Racing Bulls ซึ่งเป็นทีมที่มีเจ้าของเดียวกันกับ Red Bull สี่ Alpine เป็นทีมโรงงานที่ใช้เครื่องยนต์จากบริษัทแม่อย่าง Renault ที่ทำการผลิตเครื่องยนต์มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และมีส่วนสำคัญในการผลิตเครื่องยนต์ให้กับทีมแชมป์โลกอย่าง Williams ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และ Red Bull ในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม ซึ่งในปัจจุบัน Renault มีการประกาศว่าจะยุติการผลิตเครื่องยนต์แล้วตั้งแต่ปีหน้า ทำให้ Alpine จะเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์จาก Mercedes แทนในปี สองพันยี่สิบหก และถ้าเพื่อนๆสนใจเสื้อ เอฟ วัน แบบนี้ สามารถสั่งซื้อได้กับช็อปของเราที่ ไลน์ โอ เอ แอท Panit PIT LANE